ขอบคุณค่ะพูดนะ โอ้ทำไมได้ไข่เยอะจังเลย
สาม
โอ้ตายละ ของชอบป้า
จะกินหมดไหมเนี่ยจะกินหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหมเนี่ย
กินหมดไหมเนี่ย
อยากได้ของ
อุ้ย ขอบคุณครับโอ้นับก่อนมีเท่าไหร่แล้วเนี่ยมีกี่อันแล้วนับก่อนนี่
มีกี่อันแล้ว มีกี่อันแล้ว
นับ
1 2 3 4 5
กี่อันครับ
5
โอ้โห ป้าด
เฮ้ยอีกกี่อันนะอีกกี่อันนะ7 อันแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อีกไหมนะโอ้
โอ้โห
ป้าเราเหมาเซเว่น
อ๋อขอหอมกันทีขอหอมกันที
สบายกอดคอหอมแก้ม
เหม็นเหงื่อเหม็นเหงื่อวิ่งเล่นทั้งวัน
ขอบคุณครับพูดสิ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้กั้นหายใจ ไม่ได้หายใจจริงใช่ไหมไม่ได้หอมจริงใช่ไหม มาหันหน้ามาดีๆก่อนคุยกับป้ามองตากันมองตามีคุณสัญญาว่าจะให้ป้าหอมจนถึง เท่าไหร่ครับ
ทำงาน
โอเค อย่าลืมนะมีคุณสัญญากับป้าแล้วนะมาหอมกันเป็นสัญญาก่อน โอเค